ที่สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานครเขตบางกอกน้อย นายเฉลิมอารีเกษตรกรุงเทพมหานคร พร้อมกับเจ้าหน้าที่ ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU เพื่อรับเงินอุดหนุนจำนวนกว่า 3 ล้านบาท กับนางวาสนาฤทธิเดช ประธานแปลงใหญ่หญ้าสนามแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด โดยภายในงานได้มีผู้แทนแปลงใหญ่หญ้าสนาม หัวหน้าสำนักงานเกษตร สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ผู้แทนจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ผู้อำนวยการกลุ่มสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร หัวหน้าสำนักงานเกษตรพื้นที่1ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ ซึ่งเกษตรกรแปลงใหญ่จะนำเงินที่ได้รับการสนับสนุนไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มให้มีความหลากหลายของรายได้มากขึ้น โดยจะใช้สร้างอาชีพ ผลิตและจำหน่ายดินพร้อมปลูกบรรจุถุง โดยนางวาสนาฤทธิเดช ประธานแปลงใหญ่หญ้าสนาม กล่าวว่าเดิมทางกลุ่มนั้นเป็นเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพปลูกหญ้าปูสนาม ที่มีการรวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตที่ตกต่ำ แต่ยังประสบปัญหารายได้ไม่เพียงพอ มีความผันผวนของราคาหญ้าปูสนามที่ขึ้นลงตามสถานการณ์ตลาด และหญ้าปูสนามไม่สามารถแปรรูปได้ เกษตรกรจึงมีความจำเป็นต้องมีอาชีพทางเลือกเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ สำหรับการผลิตดินพร้อมปลูกบรรจุถุงนั้น เกษตรกรผู้ปลูกหญ้าปูสนาม มีประสบการณ์การดูแลหญ้าปูสนามมามากกว่า 20 ปี จึงมีความเข้าใจในการเลือกวัตถุดิบสำหรับการดูแลหญ้าปูสนามเป็นอย่างดี จึงมองว่าการได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้ จะทำให้กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่หญ้าสนามมีความเข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอน